บอกตรงบอกตรงมีกิจการจะขาย
กิจการอะไร
เฟอร์นิเจอร์แล้วก็อะไรวะไม้สำเร็จรูปพร้อมน็อกดาวน์เออ
เนี่ยนะ หมดเนี่ยนะ
เออบอกตรง
เท่าไหร่
หกล้านเอาไปเลยตรงเนี้ย
โอ้ยมันแพงแค่นี้มันแพง
จะบ้ามั้งมีเยอะแยะ
มีอะไรบ้างไหนลองพูดมาสิ
อ้าวไม่ว่าจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ข้างในนั่นน่ะ
บ้านน็อก อ่าบ้านน็อกดาวน์
หมดเลย แล้วก็โครงอาคารด้วย
โครงอาคารอีกเสา
บ้านน็อกดาวน์ข้างหน้าด้วย
โอ้โหเยอะแยะนี่เห็นไหม
และทำไมไม่ไปถ่ายให้ดูล่ะ
เออนาเดี๋ยวมันมี
ฝนมาตกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
<laughs> เออเอาไหนลองไล่ไปมีอะไรบ้างเดี๋ยวตัดภาพเข้าไป
อ่ะบ้านน็อกดาวน์
บ้านน็อกดาวน์นี้ประมาณสักห้าหลังหกหลัง
ห้าห้าหกหลัง
เนาะแล้วเป็นไม้สักหมดเลยนะ
อ่า ใช่
เป็นไม้สักสวยๆเลยแล้วเขาเรียกว่าอะไรโครงโครงมันพร้อมพร้อมประกอบอะ
ใช่ พอประกอบถอดได้
พร้อมยกออกพร้อมประกอบ
อ่า
อ่าฝั่งนู้นมีอะไร
ไม้แปรรูปไม่ว่าจะเป็นไม้กระดาน
ไม้กระดาน
อ่าไม้ฝาไม้พื้น
อ่ะฮะ
เป็นเสา
เสานี่เสาไม้ทั้งทั้งแท่งเลย
หน้าอะไรไม่รู้เนี่ยต้นขนาดเนี้ย
เออแล้วก็มีเสาไม้สักก็มีเป็นต้นเลยเป็นต้นไม้สักเลยไม้กระดานนอกจากไม้เป็นรูปไม้สักทั้งแผ่นก็มี
เออ ใช่ แล้ว แล้วเสาเขาเรียกอะไรนะต้นไม้สักแต่ยังไม่ได้แปรรูปอ่ะ ประมาณเก้าสิบเก้าต้น
โอ้โหเอามาทั้งท่อนเอามาทั้งบ้นเลยนะเรียกได้ว่าอันเนี้ยเป็นขุมทรัพย์ทองของไม้เลยว่างั้น
เออ ใช่
เนาะอ่าผิดกฎหมายปะเนี่ย
ไม่ผิดที่มี
ขายไม้อย่างนี้
มีตรามีอะไรบอกหมดมีเขาเรียกหนังสือรับรองหมด
มีตามีใบบอกนะมีระบุบอกหมดเลยนะ
มีใบบอก เออ
เนาะเอาแล้วหกล้าน ถูกไหมถูกถูกหรือแพง
ถูกดิเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยสิบกว่าล้าน
เมื่อก่อนสิบกว่าล้านอ้าวแล้วทำไมไม่ขายเมื่อก่อนแล้วมาขายอะไรตอนนี้
ราคาขายใช่ ก็เศรษฐกิจอย่างนี้ขายราคานี้เนี่ย
เออ
ขายยอมขาดทุน
คือเจ้าของเขาอยากขายอันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยทั้งกิจการนะไม่รวมที่ดินนะ
ไอ้ที่ดินไม่ได้ที่ดิน
เออ
หลายสิบล้านนะเฉพาะที่ดินเนี่ย
ไม่รวมนะเพราะว่าใช่เพราะว่ากิจการเนี่ยมันตั้งอยู่ถนนปากช่องใช่ไหม
ปากช่องเขาเรียกถนนมิตรภาพ
อ่ะ ถนนมิตรภาพปากช่องเลยขาเข้าโคราชเลยนะอยู่ฝั่งตรงข้ามแมคโดนัลล์น่ะ
อ่า อ่ะ
เนาะขายเป็นกิจการทั้งหมดเลย
ใช่
คือคนคือคนดูแลก็เขาบอกว่าทุนเนี่ยมันประเมินคร่าวๆนะราคาทุนน่ะประมาณสิบล้าน
สิบกว่าล้าน
นะอันนี้มันไม่ใช่ราคาขายนะราคาทุนเลยนะ
อ่า
อ่าอันนี้เขามาขายหกล้านเขาขายตัด
ตัดไปเลย
เอาเอาไว้ชดเชยแบบสภาพคล่องของเศรษฐกิจอื่นๆ
เออ
นะเขาอยากจะระบายไอ้เศรษฐกิจนี้ออกไปก่อน
ใช่
เนาะก็เลยขายไปเลยไม่แบ่งขายไม่แยกขายด้วยนะ
ไม่แบ่ง
เดี๋ยวมันจะเสียเวลา
มาดูแลอีกอะ
เออเสียเวลา
โอ้คุณซื้อน็อกดาวน์ไปหลังหนึ่งอ๋อเราต้องมานั่งดูอีกสามหลังสี่หลังอีก
เออ
<laughs> คือขายให้มันจบจบไปเลยไง
เนาะ
เออ
ก็รวมๆแล้วบ้านน็อกดาวน์อาคารมีประมาณสักสามสามอาคาร สามอาคารใหญ่ๆ
สามอาคารใหญ่
รื้อได้ทั้งหมด
เรื่องอะไรทั้งหมด
รื้อทั้งอาคารไปเลย
อ่า
นะไม้ทุกชิ้น
เอาไปเลย
ไม้ฉลุไม้อะไรคือมีเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรด้วยครบหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นตู้เป็นเตียง
โต๊ะโอ้โหหม้อไหไฟพะเนียงมีหมด
เออ มีหมด
โอ้โหเรียกได้ว่าแทบแทบจะเป็นไม้จริงๆอะไม้สักเกือบทั้งหมดเลย
กับทั้งหมด
อ่ะ
อ่า
พูดในนี้ไม่จบหรอกมีคลิปยาว
เอา
อยู่ใน YouTube
ติดตามมาเลย
ใช่มีพี่เขาพามาเดินพาเดินโอ้โหพาเดินหมดอ่ะ
เจ้าของพื้นที่นะ
ใช่
โอ้โหแจ๋วเลยอย่างนี้รายละเอียดเออ
พาเดินหมดเลยนะ เออแล้วก็ชุดนี้ด้วย
อ่ะ
ไอ้คลังขุมทรัพย์อันนี้นะครับผมบอกเลยว่าต่อยอดสบายนะสำหรับช่างไม้ช่างอะไรเนี่ยที่ใช้ประโยชน์ในงานนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าคุ้มมากของจริงนะครับเยอะกว่าในคลิปวิดีโอเยอะมากนะคุณผู้ชมคุ้มมากนะครับบอกเลยสนใจก็ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ ครับผมโอคลิปเต็มบอกเลยพาเดินทั่วครับผม
ก็ฝากด้วยไปแล้วเฮ้ยฝนตก